มดดำพูดกลางรายการ ตอนนี้พิงกี้ไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอาศัยเช่าบ้าน สิบสอง ล้านขายไปนานแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทำเอาช็อกกันไปเลยนะครับสำหรับกลางรายการของแฉเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อย่างพิธีกรปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้ออกมาเผยเรื่องราวของพิงกี้สาวิกาชัยเดชภายหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำซึ่งการประกันตัวด้วยเงิน ห้า ล้านบาทแต่วิบากกรรมยังไม่จบเธอยังต้องมาต่อสู้คดีต่ออีกนั่นเองทั้งในรายการแฉมดดำคชาภาก็ได้เผยว่าตอนนี้พิงกี้สาวิกายังไม่รับงานและอยู่ที่มัสยิดซึ่งเรื่องมีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าพิงกี้จะขายบ้านที่ซอยนวลจันทร์ในราคา สิบสอง ล้านบาทจริงๆหลังจากนี้พิงกี้ได้ขายไปก่อนที่จะมีเรื่องด้วยซ้ำไปและบ้านที่โชคชัยสี่คนที่อยู่ตอนนี้ก็คือพี่สะใภ้แต่ก่อนพิงกี้ก็อยู่บ้านหลังนี้แต่ตอนนี้พิงกี้ไม่มีบ้านอยู่แล้วก่อนที่จะเข้าคุกพิงกี้ก็ได้เช่าบ้านอยู่และบ้านที่เธอเช่านั้นอยู่แถวเลียบทางด่วนซึ่งทั้งตัวพิงกี้และพ่อก็ไปอยู่ที่บ้านเช่าส่วนตอนนี้พิงกี้ก็เน้นอยู่ที่มัสยิดไปละหมาดและกลับบ้านแต่ไม่ค่อยมีใครไปค้างและหลังจากที่พิงกี้ออกมาก็มีคำถามเยอะแยะเต็มไปหมดเช่นอยู่ในคุกเป็นอย่างไรเงินประกันตัวมาจากสามีเก่าจริงหรือไม่ซึ่งคิดว่าพิงกี้คงไม่พร้อมที่จะตอบคำถามพวกนี้แต่เรื่องเงินประกันอาจจะมาจากการที่ละครออนแอร์ก่อนแล้วเอาค่าตัวที่ได้ออกมาใช้นั่นเองส่วนโอกาสที่จะออกรายการนั้นต้องดูก่อนว่าพิงกี้พร้อมเมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้พิงกี้คงยังไม่พร้อมทุกคนอยากสัมภาษณ์พิงกี้กันหมดส่วนเรื่องละครก็คงไม่มีใครกล้าจ้างในตอนนี้เพราะถ้าถ่ายละครยาวครึ่งปีไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเช่นละครของต่ายณัฐพลที่ตอนแรกว่าจะรอพิงกี้แต่ก็รอเป็นเดือนจนตัดสินใจเปลี่ยนหรือละครของพี่ชอตตอนจบก็ต้องเขียนบทใหม่นั่นเองเอาเป็นว่าเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับสาวน้อยอย่างพิงกี้สาวิกาชัยเดชอีกหนึ่งแรงด้วยนะครับผม